คุยกันแล้วครับคุยกันสักพักใหญ่แล้วว่าเดี๋ยวอาจจะมี
ประเด็น
ประเด็นที่เข้ามา อาจจะกระทบครอบครัวเราบ้างนะอะไรเงี้ยก็แม่ก็บอกว่าไม่เป็นไรลูกก็อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเตรียมใจไหมก็เตรียมใจนะครับเพราะว่าอย่างมันมีครั้งก่อนหน้านี้ครั้งหนึ่งที่ได้เกิดขึ้นมาแล้วก็พอคุณแม่ได้รับผลกระทบเนี่ยนะครับเราก็ รู้สึกแบบ รู้สึกสงสารเขาเหมือนกันนะเพราะว่าเขาเองไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นอะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่าครั้งเนี้ยก็ บอกเป็นในๆไว้แล้วแหละว่าอาจจะต้องแบบ อีกครั้งหนึ่งนะอะไรเงี้ยครับเขาก็โอเคมันหนักพอๆกันทั้งคู่ครับแต่ว่าเราก็โอเคครับใช่ก็บอกว่าไม่ต้องอ่านแม่ไม่ต้องอ่านอะไรในคอมเมนต์หรอกไม่ต้องสนใจอะไรเราก็เป็นเราเราก็ใช้ชีวิตปกติไปครับ
โซเชียลอะไรเงี้ย
ตอนนี้แหละครับก็ดีขึ้นครับดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆครับก็ใช้เวลาสำหรับเหตุผลก็ผมขออนุญาตไม่พูดดีกว่าเนาะมันเป็นเหตุผลที่เราสองคนได้แก้กันมาแล้วก็ เราก็ทำกันเต็มที่ทั้งสองฝ่ายแหละใช่ครับเป็นเหตุผลคล้ายๆเดิมแล้วมันก็เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่า
มัน
ไม่อยากพูดดีกว่าครับก็ขอเก็บไว้แล้วก็คือ แต่ว่าผมก็เต็มที่น้องก็เต็มที่มากๆกับความรักในครั้งนี้นะครับใช่ครับก็อย่างที่ คือผมเชื่อว่า หลายๆคนรู้แหละว่าความรักครั้งนี้ผมเต็มที่มากๆนะครับน้องเองก็เต็มที่มากๆเช่นกันแล้วก็1ปีที่ผ่านมาคือเรา ก็สู้กันมามากอย่างที่บอกว่า ตัวเราทั้งคู่มันเหมือนมาจากคนละโลกนะฮะเราต่างกันมากแต่ว่าสุดท้ายเราก็ลองสู้กันสักตั้งหนึ่งแต่ในเมื่อวันนี้ มันไปต่อไม่ได้ก็ต้องได้แค่นี้ครับเสียใจอยู่แล้วครับผมว่าการที่เรา เคยรักกันแล้วก็วันหนึ่งเราต้องแบบ เป็นแบบนี้มันก็ต้องเป็นธรรมดาที่เราทั้งคู่ต้องเสียใจอยู่แล้วก็เสียใจทั้งคู่ครับสำหรับผมนะครับเราก็เจ็บกันทั้งคู่ใช่ครับเจ็บครับคือ ผมเต็มที่มากๆแล้วผมก็ไม่คิดว่าจะมีวันนี้เกิดขึ้นคนรักกันนะครับมันก็จะมีมุมมองที่แตกต่างกันของคนสองคนนะครับแล้วไอ้ปัญหาที่เราเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เรา นั่นแหละถ้ามันมองตรงกันนะมันก็คงจะไปต่อกันได้แต่ว่าครั้งนี้ผมก็ลองพยายามกลับ มาลองสู้ดูแล้วเราก็คิดว่ามันไม่ได้ครับก็เลยได้แค่นี้
เรียกว่ายื้อจนถึงที่สุด
ยื้อก็ ยื้อมันถึงที่สุดไม่ใช้คำว่ายื้อดีกว่าครับ ก็เป็นไปตามสิ่งที่มันน่าจะเป็นมากกว่า คงไม่ได้กลับแล้วครับครั้งนี้เพราะว่า เราเต็มที่กันแล้วเราเต็มที่กันแล้วจริงๆนะครับ กับสิ่งที่เรา นั่นแหละพยายามแก้ปัญหานี้กันมาทั้งสองคนนะฮะแล้วก็ คือยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับบุคคลที่3ใดทั้งสิ้นแล้วผมก็เชื่อว่าความรักมันเป็นธรรมดาครับมันมีรักมันก็มีเลิกแล้วถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิดเราไม่ได้มีใครและไม่ได้ผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่ คือฟ้าคงไม่ได้กำหนดมาให้เราคู่กันแค่นั้นเองครับไม่เป็นไรครับก็ว่าผมได้ครับแต่ว่าไม่ต้องว่าน้องครับเพราะว่าผมก็ผิดครับผมก็ผิดที่สู้ไม่พอ คือสู้ สำหรับผมก็ที่สุดแล้วนะแต่ว่าบางทีมุมคนอื่นอาจจะรู้สึกว่า เราสู้ได้อีกหรือเปล่าคนอื่นที่เขามองเรามาเขาเชียร์เรามาเขาอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมไม่สู้อีก ก็ผมผิดที่ผมอาจจะสู้ ไม่พอไม่เกี่ยวกับครอบครัว ไม่เกี่ยวกับบุคคลที่3นะครับเป็นเรื่องของเราเลยครับไม่น่าจะมีครับคือผมเองก็ยังรู้สึกดีกับน้องอยู่นะครับยังให้กำลังใจน้องได้เสมอเป็นพี่น้องกันได้เสมอครับยังรักอยู่ไหมไม่อยากใช้คำนี้ไปตีกรอบให้เขาอะฮะคือเขาก็ move on เขาก็ควรจะเจอสิ่งที่ดีไม่เปลี่ยนหรอกครับมันก็โตขึ้นทุกวันแล้ว ความรักครั้งนี้มันก็เป็นสิ่งที่ ผมก็มีความสุข มากๆความเป็นความสุขที่เกิดขึ้นในชีวิตผมครั้งหนึ่งนะครับก็จะจำแต่สิ่งที่ดีๆครับก็แน่นอนครับก็อยู่เคียงข้างลูกเสมอนะครับผมเชื่อว่าพ่อแม่ทุกคนก็คงแบบเป็นห่วงลูกเพราะว่ามันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่แบบเขารู้ว่าเรารักกันมากแค่ไหนแล้ววันหนึ่งเราไม่ได้ไปต่อเขาก็แบบให้กำลังใจครับ ก็ต้องไปต่อครับชีวิตเราก็ต้องไปต่อนะฮะถึงแม้ว่า ไอ้คำว่าดีที่สุดบางครั้งมันอาจจะไม่พอครับสำหรับความรักหรืออะไรก็ตามแต่ว่ามันอยู่ที่หลายๆองค์ประกอบมากๆผมเชื่ออย่างนั้นนะครับความรักมันไม่ได้มีแค่ความรักอย่างเดียวมันมีหลายๆอย่างที่มัน ประกอบกันนะครับแล้วก็ อยากจะ ขอบคุณทุกคนครับที่เข้าใจเราแล้วก็ ให้กำลังใจเราทั้งคู่มาตลอดเวลาที่ผ่านมา1ปีนะครับแล้วก็ ขอโทษที่ไม่ได้เป็นไปตามที่ทุกคนเชียร์ไว้หรือว่าหวังเอาไว้ครับ